แนวอยากแนวกินมื้อนี้ก็สิแบบง่ายๆ ก็สิเป็นกับข้าวที่ได้มาจากโรงอาหารนั่นล่ะจ้าพี่น้อง เมนูสินำเสนอในมื้อนี้ก็สิเป็นลาบไก่ หากแต่ว่าเพิ่นก็สิใส่หนังหมูนำ มื้อนี้ก็สิบ่ได้กินข้าวแต่กับลาบหมูเด้ ก็สิกินกับบักแตงโมนำนั่นล่ะ เลิกงานมาก็ฟ้าวแล่นใส่แนวกินเอาเลยโลด ผลไม้ที่โสระยาได้มานั่งกินในมื้อนี้ก็สิซื้อจากหน้าโรงงานนี่ล่ะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็สิมาตั้งแผงขายช่วง 5 โมงแลง บักโมนี่เพิ่นก็สิขายเป็นหน่วย เริ่มต้นหน่วยละ 50 บาท โสระยาก็ได้มาหน่วยหนึ่งในราคา 50 บาท โมแถวนี้บางเจ้าเพิ่นก็ขายเป็นหน่วย บางเจ้าเพิ่นก็ขายเป็นกิโล หากแต่ว่าแถวบ้านเฮานี่ติเนาะพี่น้อง 50 บาทนี่ได้สามหน่วยบักใหญ่พุ้นเด้ เอากินส่ำนี้ไปก่อนละ เดี๋ยวก็ปีใหม่แล้ว อดไว้ถ้าไปกินอยู่บ้าน มื้อนี้ก็สิบ่ได้ซื้อแต่บักโมเด้ ก็สิซื้อบักส้มสายน้ำผึ้งนี่ล่ะจักโลหนึ่งในราคา 45 บาท เอาได้บักส้มแต่ก็บ่พอแค่ส่ำนี้ดอก สิเอาบักม่วงไปซิมนี่ล่ะจักสองหน่วย พี่น้องก็สิว่า โอ้ โสระยาซิมบักม่วงจั่งใดจั่งซิมตั้งสองหน่วยพุ้นนะ บักม่วงนี่ก็เป็นบักม่วงแก้วขมิ้น เพิ่นก็ขายราคาโลละ 35 บาท 3 โล 100 หากแต่ว่าโสระยาเอามาสองหน่วยก็เกือบโลพุ้นเด้นี่ นี่ล่ะผลไม้ที่เฮาได้ในมื้อนี้ พอกลับมาฮอดห้องฮอดหอ โสระยาก็ฟ้าวแล่นหาแนวกินอย่างไวเลยจ้า กับข้าวแนวอยากแนวกินมื้อนี้ก็สิได้มาจากโรงอาหารหั้นล่ะพี่น้อง ก็สิพากันกินแบบง่ายๆ จักสิแล้วแลงบ่บุมื้อนี้หั้นนะ กับข้าวโรงอาหารเพิ่นก็สิจัดเตรียมไว้ให้ แกงถุงหนึ่ง ข้าวถุงหนึ่ง คนละชุด คนละชุด บักโมที่ซื้อมาคุณชายเพิ่นกินเบิ่งเพิ่นก็ว่าหวานดีอยู่เด้ล่ะพี่น้อง บักส้มสายน้ำผึ้งซื้อมาก็สิอมเปรี้ยวอมหวานแน่นั่นล่ะ เดือนนี้ก็ใกล้สิได้เมือบ้านแล้ว แนวอยากแนวกินอันใดประหยัดได้ก็ประหยัดไปก่อนเนาะจ้าพี่น้อง หากแต่ว่าก็ประหยัดในรูปแบบของเฮาหั้นล่ะ อยู่กันสองคนผัวเมียก็กินง่ายอยู่ง่ายคือกันอยู่ มีอันใดก็กินอันนั้นเนาะจ้า เมือบ้านแต่ละเทื่อโสระยาก็ลาไปเป็นอาทิตย์พุ้นเด้พี่น้อง กะว่าไปแต่ละเทื่อตักตวงเอาความสุขให้มันเต็มที่เลย แฮ่นใกล้สิเมือบ้านนี่ตื่นเต้น ตื่นเต้น ลูกชายทางบ้านก็นับมื้อท่าละแหม โทรไปยามใดเพิ่นก็ถามแม่มามื้อใด แม่มามื้อใดอยู่หั้นล่ะ แนวกินโสระยาก็บ่ได้จบที่ลาบหมูเด้พี่น้อง ก็สิมาจบที่ป่นถ้วยเก่าที่ตำไว้ตั้งแต่มื้อวานหั้นล่ะ มันเหลือก็เลยห่อถุงแช่ตู้เย็นไว้ เห็นบ่ เฮ็ดแต่ละเทื่อก็กินได้สองมื้อพุ้นเด้ ตำป่นหั้นน่ะ บ่แม่นหยังดอก มื้อวานน่ะคุณชายเพิ่นบ่ได้กินนำ มันก็เลยได้เหลือ ปกติมันก็สิบ่เหลือดอก นี่แหละเนาะจ้าพี่น้อง ถึงเขาบอกว่าของแซ่บน่ะมันขึ้นอยู่กับผู้มัก ถ้าตำป่นตำแจ่วจั่งซี้กินแถวบ้านเฮาแฮ่งแซ่บ คือจั่งว่ากินแถวบ้านเฮาว่าติ ก็สิมีหมู่แจ่วผักหั้นนะ ขนาดแม่โสระยาเพิ่นตำป่นยามใด เพิ่นก็ยังบอกเลยว่าคึดฮอดโสระยา เพราะว่าโสระยาเป็นคนมักกินผักเนาะจ้า ผักแถวบ้านเฮานี่ก็บ่ได้ซื้อเด้ สิย่างหาเลาะเก็บยอดผักอีหุ่ม ยอดดอกแค ยอดผักตำมินมาหาลวกแจ่ว ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วล่ะพี่น้อง เอา อดเอาอีก 10 กว่ามื้อก็ได้ไปสูดบรรยากาศอยู่บ้านแล้วล่ะ หากแต่ว่าตอนนี้อยากกินมากกว่าตำป่น ก็สิเป็นย่างหนูขั่วหนูแหละเนาะพี่น้อง ช่วงนี้นี่เขาแฮ่นเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆนี่ โอ้ย บ่ต้องห่วงเลยล่ะ หนูนี่หลายคักขนาด อาหารป่านี่โสระยากินหมดซุอย่างเลยเด้ ยกเว้นสัตว์ประหลาดที่มันแปลกๆหั้นล่ะ จั่งสิบ่ได้กิน กินข้าวแล้วเรียบร้อย โสระยาก็สิตกท้ายด้วยบักม่วงส้ ม โอ้ มันก็สิบ่ส้มปานใดดอกพี่น้อง ก็สิออกเปรี้ยวๆ กลางๆ หั้นล่ะ หากแต่ว่าก็พอแก้ขัดแก้เขินได้อยู่ ปกติบ่ท้องนี่ก็มักกินส้มอยู่แล้วเด้ พอท้องนี่บ่กินเข้าไปอีกคูณสองเลยจ้า อันนี้ก็สิเป็นแจ่วน้ำปลาแดกธรรมดาเฮานี่ล่ะ ก็สิใส่บักพริกผง ผงชูรส น้ำตาล แล้วก็น้ำปลาแดก ตามจริงก็สิใส่หัวหอมนำหั้นล่ะ หากแต่ว่าหัวหอมเฮาน่ะมันหมด ก็เลยได้ใส่แค่ส่ำนี้